สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ บ่าวเฒ่าเพิ่งกลับมาจากงานพี่น้องนะครับ เวลาก็ประมาณช่วงเที่ยงนะครับ กลับมาจากงานแต่งนะครับท่านผู้ชม กับพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม วันนี้นะครับมาหาพ่ออยากดังนะครับ FC ก็รอกระถามกันเข้ามาหลายนะครับผม มีเข้ามีหลุดท่านผู้ชมนะครับ งวดที่ผ่านมาไม่เข้านะครับ แต่ว่า FC ก็ยังรอก็ยังถามกันอยู่ คุณพ่อกำลังกินบักม่วงพี่น้อง <laughs> ผู้เฒ่ากำลังกินบักม่วงสุกนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะครับผม จังมาชมมาฟังนำกันนะครับ ฝนตกเมื่อวานพี่น้องนะครับ เมื่อวานตกแต่ว่าบ่แฮง อยู่บ้านว่าตกลิ่นๆ มื้อเช้าก็ตกอยู่แต่ว่าหยุดนะครับ วันนี้สีครึมๆ คือทรงจะตกอีกท่านผู้ชม นี่นะ พ่ออยากดังเพิ่งกลับมาจากงานแต่งพี่น้อง <laughs> ไปร่วมแสดงความยินดีนะครับผม กับลูกชายน้ำเชียนะครับ เอานะครับ FC ก็รอกระถามนะครับ มาทางพี้คุณพ่อแจ้งๆ อยู่นี่มันมืดนะครับ เป็นชุดล็อกพ่ออยากดังเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม งวดเข้ากับเข้าดี งวดหลุดก็หลุด คืองวดที่ผ่านมาหลุดอยู่พี่น้อง แต่ว่า FC เพิ่นก็ว่าบ่าวเฒ่านะครับ ไปหาพ่อในเด้อนะครับผม ผู้เพิ่นอยากได้ชุดล็อก ชุดล็อกพี่น้องนะครับ ชุดล็อกพ่ออยากดัง ล็อกล่างอย่างเดียวนะครับ เป็นแนวทางในพี่น้องเด้อ หามักหาชอบนะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ หามักหาชอบถูกใจตรงใจกะจังไปหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม บ่มักบ่ชอบคือบ่าวเฒ่าว่า เบิ่งซื่อๆ เบิ่งไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ยามแม่นกับแม่นของเพิ่นอยู่นะครับ เป็นสูตรพี่น้อง มีเข้ามีหลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ มาฟังนำกัน อันนี้คุณพ่อเพิ่นก็อายุ 90 แล้วนะพี่น้อง ก็ยังแข็งแรงอยู่ พ่อเพิ่นว่าผู้เฒ่านะครับท่านผู้ชม ก็จะหลงจะลืมแน่ แต่ว่าสูตรพ่อเพิ่นบอกบ่าวเฒ่าแล้วพี่น้องนะครับ สูตรของพ่อเพิ่นบ่าวเฒ่าก็รู้นะครับ แต่ว่าอยากพามาคุยนะครับผม พามาฟังนี่แหละกับผู้เฒ่า เพราะเพิ่นได้มีความสุข เอาคุณพ่อสวัสดีครับ พ่อสวัสดีครับ หล่อคือเก่าท่านผู้ชมนะ พ่ออยากดังนะผม ฝนตกบ่พ่อเมื่อวาน
บ่
ครึมๆ บ่ แต่ว่าทางบ้านบ่าวเฒ่าตกอยู่ เป็นตกลิ่นๆ เมื่อวานนี่พี่น้องนะครับ
ตกรินคือกัน
ตกรินคือกันอยู่ติพ่อ หวานบ่บักม่วงพ่อ
หวานอยู่
ผู้เฒ่ากินบักม่วงดีๆ พี่น้อง <laughs> บักม่วงอยู่ในวัดปู่นี่แหละ <laughs> มันโลน พ่อเพิ่นก็มา บ้านพ่อเพิ่นอยู่ในบ้านนี่พี่น้องนะครับ แต่ว่าพ่อเพิ่นก็ออกมาย่างออกกำลังกาย ออกมาเดินเล่นนะครับ อากาศร้อนๆ พ่อเพิ่นก็มาอยู่ใต้ฮ่มม่วงในวัดในวานี่พี่น้องนะครับ นอนพักผ่อนตามภาษาผู้เฒ่านะครับ บ่าวเฒ่าก็พอได้มาก็ได้มาคุยนะครับ คุยกับผู้เฒ่าดีม่วนดีพี่น้อง เอาพ่องวดนี้เอาล็อกล่างอย่างเดียวนะพ่อเนาะ บ่เข้าก็คือบ่เข้านะพ่อ เอาไหมพี่น้อง เอาไหม จะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่ว่าถ้ามักกะจัง เดี๋ยวพ่อเพิ่นจะเน้นให้ จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ ยามเข้าก็เข้าดีเด้ ยามเข้า เอฟซีก็ยังถามมาอยู่ เอา งวดที่แล้วล่างออก 87
87
87 แล้วตัวใดพ่อบัดเนี่ย
98
87 98
09
09
10
10
21
21
32
32
43
43
54
54
65
65
7 65 76
76
87
ก็จะลงด้วย 87 ได้อพี่น้องเด้อ สูตรพ่อก็คือหลัก 10 หลักหน่วยเพิ่มขึ้นอย่างละแต้มนะพี่น้องเนาะ เป็นสูตรล็อก สูตรโบราณ สูตรของพ่อนะ ผู้ใดอยากได้ชุดบนคือกัน ก็จะได้คือกัน เพราะว่าเป็นเลขพี่เลขน้องพี่น้อง นับ 09 ก็จะเป็น 10 21 32 43 54 65 76 87 98 09 โอ้ ถ้าล็อกบนกับล่างตรงกันนี่นะพ่อเนาะ
ตรงกันนะ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อ
เข้ามารอบนี้ละ
เข้ารอบนี้เนาะพ่อเนาะ แม่น ถ้าได้หลุดงวดสองงวดนี่แม่นเข้ารถเด้
มันเข้า มันเพราะว่าเลขมันมาหลักเดียวกันหมด
เออ มาหลักเดียวกัน ถ้าให้เน้นคัก
ลงตัวเดียวกันนะ
ๆ พ่อ ถ้าไปหยิบลอตเตอรี่ให้เน้นคู่ใดงวดนี้ มักคู่ใด
911 เอาคือศูนย์นี่เอา ที่เอามาให้เป็นหนึ่งนะ
เดี๋ยวเด้อพ่อ ถ้าล่างนี่ของพ่อนี่มัน 87 ได้เป็น 98 98 01
10
98 01
10 บ่แม่น 01 ดิ
บ่แม่น 01 บ่พ่อ
เออ
เดี๋ยวท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าไล่ก่อน
10
มัน 87 87 แล้วก็ 98 98 แล้วก็ 09 09 แล้วจัง 10 10 แล้วก็
21
21 32 43 54
65
65
76
76
87
87 เอ้า 19 คือบ่มีในสูตร
<laughs> หนึ่งบ่มี แต่ว่าศูนย์เอามาเป็นหนึ่งนะ มันสิมา
มันสิมา 19
เออ
เอาแต่ว่าอยู่ในสูตรนี่มักคู่ใดอยู่ในสูตรเนี่ย
นั่นน่ะเก้า
เออ
หลักเก้า
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมจะมาเบิ่ง เพราะว่าหลักเก้า เออ แต่ว่า 19 นี่มักนอกสูตรบ่พ่อหรือจังได
เออ นอกสูตร แต่ว่าเอามาใส่ศูนย์นะ หนึ่ง แต่ว่าเป็น 911
งวดเมื่อกี้มันออก 09 บาดนี้ก็เลยมัก 19
เออ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ก่อนพี่น้องจังมาเบิ่งนะครับผม เอานี่ท่านผู้ชมชุดล็อกล่าง 9 คู่นะพี่น้องเนาะ 98 09 10 21 32 43 54 65 76 แต่ว่าผมชอบ พ่อมักตัวใดก็พ่อคิดว่า
10
10 และ 19 นี่คือพ่อคือว่ามัก 19
เออ 19 เนี่ยนั่นเอาเก้ามาเป็นหลักร้อยนะ
โอ้
เลย 910
910 แล้วก็ให้ตัด 19 ไว้นำ ติพ่อ ในนี่มัก 10 กับมักคู่ใดอีกพ่อ หาเพิ่นอยากไปหาลอตเตอรี่
อ๋อ
มักคู่ใดอีก ติดเก้าบ่พ่อ
43
เอาคือว่าติดเก้า มัก 43
43 ในล็อกนะ
43 ในล็อก 98 กับ 09 บ่มักบ่
บ่
บ่มัก
ด้านนี้มา มันมานั่นออกมานอก
แต่ว่าสามตัวนี่ 910 ให้ตัด 19 ไว้นำ เอาท่านผู้ชม พ่อเพิ่นว่าในนี่ให้เน้น 10 กับ 43 หาลอตเตอรี่ไว้ แต่ว่าพ่อคือว่าให้ติดเก้าเมื่อกี้นี่
เก้าให้หลักร้อย
เก้าหลักร้อย เอาท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเน้นให้นะครับผม เดี๋ยวเขียนตัวที่
มันอยู่ในหั้นน่ะ
ครับผม
อยู่ 911 นั่นน่ะ
เอาท่านผู้ชม สามตัวพ่อเพิ่นว่าเอาเก้าใส่ แต่ว่าให้ตัด 19 91 ไว้นำ นะครับ หรือตัวใดอีกตัวหนึ่งพ่อ
43
43 10 นี่ 10 นี่มีอยู่แล้ว แต่ว่าพ่อเพิ่นให้ตัด 19 นี่ไว้นำ เพราะว่าเก้าใส่ 910 เอานะครับ พ่ออยากดังนี่พี่น้องเด้อ นะครับ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ ถ้ามัก ถ้าชอบ ถ้าถูกใจตรงใจนะครับ ก็จังหาหยิบจับลอตเตอรี่ เพราะว่างวดที่ผ่านมาบ่เข้าท่านผู้ชม ของพ่อเคยเข้าสองงวดสามงวดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เข้าสามงวดก็มีนะครับ แต่ว่าบ่เข้ามานี่สองงวดเนาะพ่อเนาะ ห้างวดนี่นะครับ เอฟซีเพิ่นก็รอกระถาม ว่ามาหาพ่ออยากดังแน่บ่าวเฒ่า นะครับ เบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เก้าคู่ ถ้าผู้ใดว่าหลายเอาตัวที่พ่อเพิ่นเน้นให้นี่ครับ 910 10 กับ 43 กับ 19 นะครับ 19 นี่พ่อเพิ่นให้ตัดออกมาจากชุดสามตัวนี้ พ่อเพิ่นว่าเก้าใส่หลักร้อย 910 ผู้ใดมัก 943 ก็จับใส่เอานะครับ หรือผู้ใดมักในชุดนี้ 98 09 นะครับผม ก็จับเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักในชุดเก้าคู่นี่ มักน้อยคู่เก่า ตัวที่มักตัวที่ชอบเอานะครับ แต่ว่าผู้ใดอยากหาไว้ก็นี่ครับ เก้าคู่ล่างอย่างเดียวนะครับ หาลอตเตอรี่ไว้นะครับ แต่ว่าพ่อมันเน้น 10 กับ 43 สามตัว 910 ไอ้ 19 พ่อเพิ่นให้ตัดออกจากชุดนี้ นะครับ ชุดบนพี่น้องก็จะได้คล้ายๆกันนะครับ ชุดบนก็ไล่จากนี้ไป 09 นะครับ 09 ก็จะเป็น 10 21 32 43 54 65 76 87 นะครับ 87 แล้วก็จะได้ 98 นะครับ แล้วก็มา 09 นี่ครับ ชุดบนก็จะได้ ตัวเดียวกันนะครับ ถ้าล็อกบน อันนี้เป็นล็อกล่างนะ เพราะว่าเป็นเลขพี่เลขน้องพี่น้อง บน 09 ล่าง 87 เป็นเลขพี่เลขน้องนะครับ ถ้าเฮ็ดสูตรโบราณพ่อก็จะได้ตัวเดียวกันนะครับ ทั้งบนทั้งล่าง เอา หาได้โชคเนาะพ่อเนาะ งวดนี้หาเข้า แต่ว่าพ่อมักก็คือ 10 กับ 43
แม่น
โอ้ สองคู่นี้หาลอตเตอรี่ไว้เลยเนาะพ่อเนาะ สามตัว 910 บ่ฝันบ่งวดเนี่ย
นั่นนะ ฝันเนี่ยนะ จังมาตีใส่
โอ้ จังตีใส่ 910
43 นี่ก็
43 นี่เห็นบ่
มันมาคือกันนะ
มาคือกัน
ตีได้สองล็อก สองคู่
สองคู่ จังว่าพ่อเพิ่นตีความฝันตรงกับชุดล็อกพ่อเพิ่นว่า ก็เลยเน้นให้ ท่านผู้ชม บรรยากาศก็เป็นสีครึ้มฟ้าครึ้มฝน เป็นร้อนอบอ้าวพี่น้อง คือฝนจะตกนี่แหละ นะครับ บ่าวเฒ่าก็จะเดินทางต่อท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้พี่สาวยายอ้วนก็จะเดินทางมานะครับ บ่าวเฒ่าว่าจะเข้าไปซื้อของเนี่ยพี่น้องนะครับ บรรยากาศครึมๆนะครับ เพิ่งมาจากงานเพิ่น งานแต่งพี่น้อง ไปร่วมแสดงความยินดีนำเพิ่นก็เลยแวะมาหาพ่อ เพราะว่าเอฟซีก็รอก็ถามกันเข้ามาหลาย เอานะครับ คุณพ่อ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้อยู่ดีมีแฮง ให้พาเอฟซีเพิ่นเฮงๆ ให้ได้โชคนำนะพ่อเด้อ
โชค
มักสองคู่ตัวใดย้ำให้เพิ่นแหน่
911 43
เอ้า นี่คือเป็น 910
นั่นนะ ตัดศูนย์ออก เอามาเป็นหนึ่ง
เอา ถ้าผู้ใดมัก 911 ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ่าวเฒ่าบ่ได้เขียนให้
คันมัก 910 ก็ซื้อ
910
เพราะว่าศูนย์กลายเป็นหนึ่งนะ
เอา
เข้าใจ
พอหันว่า 10 11 นำเด้อ หาผู้ใดมัก 11 เอา ท่านผู้ชม พ้อกันคลิปหน้า ให้โชคให้หมานนะครับ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม เอา ขอบคุณครับพ่อ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับผม